เชียงราย กองกำลังผาเมืองปะทะกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติด ยึดยาบ้า หกแสน เม็ด ในพื้นที่อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสอง นาฬิกา กองกำลังผาเมืองโดยพลตรีกิดากรจันทรา ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองมอบหมายให้พันเอกอนุวัฒน์ปัญญานันท์ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก ร่วมกับนายวรายุทธ ค่อมบุญนายอำเภอแม่สาย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมเดินทางเข้าตรวจสอบของกลางยาเสพติด พร้อมทั้งชี้แจงให้ข้อมูลกับสื่อมวลชน ณบริเวณพื้นที่เกิดเหตุ กรณีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ห้านาฬิกา กองร้อยทหารม้าที่ สี่ หน่วยเฉพาะกิจทัพเจ้าตาก จัดกำลังพลจำนวนหนึ่งชุด ปฏิบัติการปฏิบัติภารกิจ ลาดตระเวนเฝ้าตรวจเพื่อป้องกันและสกัดกั้น การกระทำผิดตามพระราชบัญญัติยาเสพติด บริเวณบ้านสันนาหมู่ที่สอง ตำบลเกาะช้าง อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ตรวจพบกลุ่มบุคคลต้องสงสัยสะพายเป้ประมาณ แปดถึงสิบ คน จึงได้แสดงตัวเพื่อขอทำการตรวจค้น แต่กลุ่มบุคคลดังกล่าวได้ใช้อาวุธปืน ไม่ทราบชนิดและขนาดยิงใส่ฝ่ายเราทำให้เกิดการปะทะกันประมาณ ห้า นาที ผลการปะทะฝ่ายเราปลอดภัยไม่พบกลุ่มขบวนการหน่วยได้เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุเพิ่มเติม ผลการตรวจสอบไม่พบตัวผู้ต้องหา และสามารถยึดกระสอบฟางห่อหุ้มด้วยถุงพลาสติก สีดำดัดแปลงเป็นเป้สะพายหลังจำนวน สาม เป้ภายในบรรจุยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้า ประทับตราสัญลักษณ์คล้ายเรือสำเภาพร้อมอักษรจีนสีน้ำเงิน เป้ละ สองแสน เม็ดรวมเป็น หกแสน เม็ด ปัจจุบันหน่วยได้นำของกลางทั้งหมดส่งสถานีตำรวจภูธรเกาะช้าง เพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป ทรงศักดิ์พรหมเอี่ยม ชัยนรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน